หลวงปู่โต๊ะท่านมีอัธยาศัยงดงามสุภาพอ่อนโยนมากด้วยความเมตตากรุณา ยินดีสงเคราะห์อนุเคราะห์ผู้อื่นสัตว์อื่นโดยเสมอหน้าไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เป็นผู้ซื่อตรงถ่อมตนยึดมั่นใน ระเบียบประเพณี และความกตัญญูกตเวที ทั้งมีความภักดีในองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมราชวงศ์อย่างแน่นแฟ้น ผู้ที่มีโอกาสได้เข้าใกล้คุ้นเคยใกล้ชิดกับท่าน จะยืนยันในความที่กล่าวนี้ได้ทุกคนอีกประการหนึ่งท่านเป็นคน ขยันหมั่นเพียรและแน่วแน่ตั้งใจทำสิ่งใดแล้วเป็นต้องทำจนสำเร็จ กิจที่ท่านปฏิบัติเป็นนิจในแต่ละวันจน ตลอดชีพของท่านก็คือ เวลาตี 4ตื่นขึ้นเจริญสมณธรรม 8 นาฬิกานำภิกษุสามเณรทำวัดสวดมนต์และเจริญวิปัสสนากรรมฐาน 14 นาฬิกาอนุเคราะห์ศิษย์ที่มาถวาย